เข้ามาอีกเข้ามาอีกยังเหลืออีกเยอะ พอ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 จอดตรงนี้แหละ
กุญแจรถครับคุณบีม
ขอบใจมาก กลับไปได้แล้วไอ้
ครับ สวัสดีครับคุณบีม
รถท่านประธานคนใหม่ก็สวยกันเนี่ย เมื่อไหร่บีมจะมีวาสนาแบบนี้บ้างนะ รถหรูของท่านประธาน ป้ารู้ไหมราคามันเกือบ3 ล้านเลยนะนี่ยังไม่รวมป้ายประมูลที่ทางบริษัทประมูลให้กับท่านประธานคนใหม่เลยนะ
ป้าไม่ได้เป็นคนทำนะหนูหันมาชนป้าเอง
นี่ป้าจะโทษว่าหนูทำเหรอ
บีมเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
คุณชัด
ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือว่ากาแฟหกใส่รถท่านประธานนะคะ
บีมเธอทำอะไรลงไปเรื่องนี้เธอทำให้ฉันตำแหน่งหลุดได้เลยนะเนี่ย
คุณชัดคะหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ป้าค่ะป้าเขาเป็นคนเดินชนค่ะคุณชัด
ป้าไม่เกี่ยวนะหนูหนูนั่นแหละถอยหลังมาชนป้าเอง
ป้า
เอาล่ะไม่ต้องเถียงกันตอนนี้ ป้าต้องชดใช้และรับผิดชอบทั้งหมด
แล้วจะให้ป้าชดใช้ยังไง
ป้าก็แค่ยอมรับผิดและเซ็นเอกสารว่ายอมรับผิดและจะชดใช้ทุกอย่าง
แล้วป้าต้องชดใช้ขนาดไหนล่ะป้าไม่มีเงินนะลูกป้าเป็นคนบ้านนอก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกป้าป้าก็เซ็นรับผิดไปก่อนถ้าผมให้เจ้านายดูและไม่ว่าอะไรป้าก็กลับบ้านไป
มันจะดีเหรอ
ก็ดีนะสิป้าก็ป้าเป็นคนทำเพราะฉันกับคุณชัดสามารถเป็นพยานชี้ตัวป้าได้ป้าตัวคนเดียวยังไงป้าก็ผิดอยู่แล้ว คุณชัดคะยอมเห็น
มันเห็นก็เท่านั้นแหละทำอะไรไม่ได้หรอก
เมื่อกี้นี้เธอเห็นอะไรบ้าง
ก็ เห็นทุกอย่างที่คุณชัดกับบีมปักปั๊มป้าเขานะคะ
ฉันไม่ได้ปรักปำเธอต้องเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดและอย่าเชื่อในสิ่งที่เธอเห็นเข้าใจไหม
มันหมายความว่ายังไงเหรอบีม
ก็หมายความว่าบีไม่ได้เป็นคนทำป้าเขาเป็นคนทำแค่นี้แหละ
จำใส่หัวเธอไว้ด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วป้าต้องทำอะไรต่อเหรอลูก
เอาล่ะป้า ในเมื่อป้าเซ็นรับผิดแล้ว ป้าก็ ชดใช้มาแล้วกันนะ100,000 บาท
อะไรอะบีม
นั่นน่ะสิ ไหนบอกป้าว่าแค่เซ็นรับผิดไง
ก็ป้าเซ็นรับผิดพร้อมกับยอมชดใช้เงิน100,000 บาทนี่ไง
นี่หนูตั้งใจโกงป้าเหรอ
ไม่ได้โกงนะคะ เอกสารชัดเจนอยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ก็ลายเซ็นป้า จะเอาอะไรมาโกงล่ะคะ
มีเรื่องอะไรกัน
สวัสดีครับคุณเจรายุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สรุปมีเรื่องอะไรกัน
พอดีป้าเขาทำรถเสียหายนะคะ ตอนนี้กำลังทำเรื่องชดใช้ ซึ่งเขาก็เซ็นรับผิดชอบแล้วด้วย
นี่หนู จริงๆป้าไม่ได้ทำนะ หนูบังคับให้ป้ามาเซ็น หนูหลอกให้ป้ารับผิด ถ้าไม่เชื่อถามหนูคนนี้ดูก็ได้
คุณเห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
ค่ะ คุณจิรายุ
สรุปป้าเขาทำหรือเปล่า
เอ่อ
ว่ายังไง
ป้าไม่ได้ทำค่ะ บีมเป็นคนหันมาชนป้าเอง
อีโอ
คุณออม ถ้าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง มันคือการใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานนะ
ใช่ครับคุณจิรายุ พวกเราโดนใส่ร้าย
คุณจิรายุคะเยออมันโกหกค่ะ มันไม่ชอบบีม ก็เลยใส่ร้ายบีม อยากให้บีมโดนไล่ออกค่ะ
ฉันไม่ได้โกหกนะบีม ฉันพูดความจริง
ดูสิคะ มาถึงขนาดนี้มันยังไม่ยอมรับผิดอีก คนแบบนี้ปล่อยไว้จะเป็นอันตรายต่อบริษัทนะคะ
ใช่ครับคุณจิรายุ ไล่มันออกไปเลยครับ
คุณออม คุณไม่กลัวเหรอ คุณกำลังจะโดนไล่ออกเลยนะ
ฉันยืนยันคำเดิมค่ะ ถ้าการที่ฉันพูดความจริง แล้วมันทำให้ฉันโดนไล่ออก ก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเป็นคนดี และความดีของคุณมันจะส่งผลให้คุณเจริญในหน้าที่การงาน ผมขอแต่งตั้งคุณให้เป็นผู้จัดการของสาขานี้
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
แล้วผมล่ะครับคุณจิรายุ ผมเป็นผู้จัดการอยู่นะครับ
เอ๊ะ เอาไงดีล่ะครับคุณแม่
สองคนนี้เขารวมหัวกันปลักปำแม่ ให้แม่ชดใช้เงิน100,000 บาท ดีนะแม่หนูคนนี้มาช่วยเอาไว้
คุณป้าเป็นคุณแม่ของคุณจิรายุเหรอคะ
ใช่ครับ คุณแม่เขาซื้อหุ้นบริษัทของผม เขานี่แหละ คือท่านประธานคนใหม่ ที่พวกคุณกำลังรออยู่ แล้วก็เป็นเจ้าของรถหรูคันนั้นด้วย
พวกเราขอโทษค่ะท่านประธาน พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าเป็นท่านประธาน
ใช่ครับใช่ครับ ให้อภัยพวกเราด้วยนะครับท่านประธาน
ไม่ ในฐานะประธานคนใหม่ ฉันขอไล่พวกเธอออก
ฮะ ไล่ออก
ฉันรับไม่ได้ที่บริษัทของฉัน จะมีมิจฉาชีพอย่างพวกเธอ ออกไป
ท่านประธานคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
พวกเรากลับตัวกลับใจแล้วครับให้โอกาสพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ไปสิรปภรปภ
ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะไม่ต้องเรียกแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ป้าจุ๋มคะ
อ้าวว่าไงลูกหมู
ใครเอาทิชชู่มาใส่ป้าแบบนี้คะเนี่ย โยก ทำไมถึงทำแบบนี้ แกล้งป้าจุ๋มเขาทำไม ดูสิ เดี๋ยวแกก็ต้องมาเก็บกวาดทิชชู่อีก แทนที่จะได้พัก
แหม เข้าใจหัวอกคนอื่นจังเลยนะ ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมาสั่ง เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องมาอวดดี
อย่าทะเลาะกันเพราะป้าเลยนะ แค่นี้ป้าเก็บเองได้ หยกเขาคงนับถือป้าแบบผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เลยอยากเล่นด้วย
อย่ามาสำคัญตัว ฉันไม่เคยนับถือป้า เป็นแค่แม่บ้าน ทำไมฉันต้องเคารพด้วย ไม่มีความสำคัญกับองค์กร เขาจะเขี่ยทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่เป็นไรนะคะป้าจุ๋มอย่าไปใส่ใจเลย
จ้ะ
ในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับท่านประธานบริษัทคนใหม่ ขอให้ทุกคนเตรียมงานและสถานที่ให้พร้อมด้วยนะคะ
แม่บ้านก็มี ทำไมต้องให้ฉันทำด้วย
หยกมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า ฉันไม่ค่อยได้ยินที่เธอพูด
เปล่าค่ะ หยกไม่ได้มีปัญหาอะไร
งั้นก็ดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการปรับตำแหน่ง แล้วก็ขึ้นเงินเดือนด้วยนะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริงสิ ยังไงฉันฝากทุกคนด้วยนะ
ค่ะ
หลบไป ฉันจะยืนตรงนี้ ท่านประธานเขาอยากรู้จักแต่คนเก่งๆอย่างฉัน ไม่ใช่คนอย่างเธอ แล้วป้าล่ะ ยืนบื้อทำอะไรอยู่ตรงนี้ เป็นแม่บ้านก็ไปทำความสะอาดสิ มายืนเสนอหน้าอยู่ได้ คิดว่าท่านประธานเขาจะสนใจคนตำแหน่งต่ำๆอย่างป้าเหรอ
คุณต้นข้าวเขาให้ป้ามายืนต้อนรับท่านประธานด้วยค่ะ แต่ถ้าป้าไม่สมควรอยู่ตรงนี้ ป้าออกไปก็ได้ค่ะ
ป้า ป้าไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะ อยู่ที่เนี่ยแหละ คุณต้นข้าวบอกให้ป้าอยู่ หนูว่าป้าอยู่ก่อนดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนอื่นหรอก
นี่เธอกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ <laughs> รู้ไว้ด้วยนะ วันนี้แหละ ฉันจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าเธอ
แต่ตอนนี้ตำแหน่งเราก็เท่ากันนี่ เธอไม่ควรมาพูดข่มคนอื่นแบบนี้ ถึงจะมีตำแหน่งที่สูงกว่า ก็ไม่ควรเหมือนกัน
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ถ้าไม่อยากให้ฉันพูดข่มก็ลองทำตัวให้เก่งเท่าฉันดูสิ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ คนอย่างเธอไม่มีปัญญาทำให้ตัวเองเก่งเท่าฉันได้หรอก
ใช่ ฉันสู้เธอไม่ได้หรอก ยิ่งเรื่องด้อยค่าคนอื่นนะ ยิ่งไม่มีใครสู้เธอได้ แล้วฉันก็รู้สึกดีด้วยที่ฉันแพ้เธอเรื่องนี้ เพราะการด้อยค่าคนอื่น มีแต่คนที่ไม่เจริญเท่านั้นแหละที่ทำ
ระวังไว้เถอะปากเก่งแบบนี้ฉันได้เลือกตำแหน่งเมื่อไหร่ฉันจะเฉดหัวเธอออกคนแรกเลย
ลูกหมูป้าว่าอย่ามีเรื่องกันเลยลูกเดี๋ยวท่านประธานมาท่านจะมองไม่ดีเอา
เชิญค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธานดิฉันชื่อหยกนะคะดิฉันเป็นพนักงานที่เก่งที่สุดของที่นี่ถ้าท่านประธานไม่รู้อะไรถามหยกได้เลยนะคะหยกรู้ทุกอย่าง
ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณหยก แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะครับทุกคน ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะท่านประธานถ้ามีอะไรจะให้ป้าช่วยบอกได้เลยนะคะ
เป็นแค่แม่บ้านจะช่วยอะไรใครได้ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว
ก่อนมาที่นี่ คุณต้นข้าวได้แจ้งแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะมีการปรับตำแหน่งแล้วก็เงินเดือน โดยการขึ้นเงินเดือนจะวัดจากนิสัยของพนักงานทุกคนครับ
เดี๋ยวนะคะ ท่านประธานจะวัดได้ยังไงอะคะในเมื่อ ท่านประธานเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ผมจะไม่ตัดสินใจเองครับ แต่จะยกสิทธิ์การตัดสินใจ ให้กับคุณป้าแม่บ้าน
นี่มันเรื่องอะไรกันคะท่านประธาน
นั่นสิคะให้ป้าแม่บ้านมาตัดสินแบบนี้มันไม่แฟร์นะคะ
มันคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละครับ ในบริษัทนี้ คนที่ผมไว้ใจ เชื่อใจ และมั่นใจที่สุดก็คือป้าแม่บ้านครับ นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย เงินก็ไม่มี ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โทรศัพท์ก็นำมาหายอีก นี่ชีวิตฉันจะซวยอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย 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 ข้าวก็ยังไม่ได้กิน โอ้ย
มาทำอะไรแถวนี้เหรอลูก ป้าเห็นนั่งซึมอยู่คนเดียวก็เลยเป็นห่วง ไม่เป็นไรนะป้าเข้าใจชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไปขยับไปหน่อย หิวไหม นี่ป้าห่อข้าวมาเยอะเลยเดี๋ยวแบ่งให้กินนะ นี่มีหมูปิ้งกับน้ำด้วยนะเอาไปกินนะลูก นี่จ้ะ
ขอบคุณนะครับป้า วันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นวันสวยมากเลย ชีวิตผม ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ จะโทรเรียกรถ โทรศัพท์ก็ดันมาหายอีก
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวเรื่องแย่ๆมันก็จะผ่านไปเชื่อป้าสิ ป้าเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณมากนะครับป้า
เออ เอานี่ป้าให้ติดตัวไว้นะเผื่อเป็นค่ารถกลับบ้าน
ป้า ไม่ต้องให้เงินผมก็ได้ ผมเกรงใจ แค่นี้ก็มากพอแล้วครับ
รับไว้เถอะถือว่าเป็นกำลังใจจากป้าถึงมันจะไม่มากมายแต่ป้าก็เต็มใจให้นะ
ครับ ไว้มีโอกาสผมจะตอบแทนบุญคุณป้านะครับ
จ้างั้นป้าไปก่อนนะ
เพราะคำพูดให้กำลังใจของป้าในวันนั้น ทำให้ผมมีแรงสู้ต่อเลยนะครับ
แล้วทำไมป้าแม่บ้านต้องมีบุญคุณกับท่านประธานด้วยเนี่ย ฉันแกล้งมาเยอะด้วยสิ
ป้าจุ๋มนี่ดีเสมอต้นเสมอปลายเลยนะคะ
คุณป้าตัดสินใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะ สำหรับป้าแล้วลูกหมูหนูเป็นคนใจดีมากเลย คอยช่วยเหลือป้าทุกอย่าง ไม่เคยมองว่าป้าต่ำต้อยกว่าตัวเองแถมยังปกป้องป้าตอนที่ป้าโดนดูถูกอีก ป้าว่าคุณลูกหมูเหมาะกับตำแหน่งหัวหน้าแผนกค่ะ ส่วนหยกหนูเป็นคนที่เก่งนะมีความสามารถแต่หนูเอาความเก่งของตัวเองมาใช้ในทางที่ผิด หยกชอบแกล้งป้าเพราะเห็นว่าป้าเป็นแค่แม่บ้าน แต่หยกรู้ไหมไม่ว่าอาชีพไหนๆเราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ป้าว่านะถ้าหยกแก้ไขส่วนที่หยกชอบดูถูกคนอื่นได้ หยกจะเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งเลยล่ะลูก
หยกเข้าใจแล้วค่ะป้าจุ๋ม หยกขอโทษนะคะ ต่อไปนี้หยกจะปรับปรุงและแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ
งั้นก็ตามนี้นะครับทุกคน คนที่จะได้รับตำแหน่งหัวหน้าแผนกก็คือคุณลูกหมูครับ ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณป้าจุ๋มมากเลยนะคะ ที่ให้หนูเป็นหัวหน้าแผนก ตำแหน่งแม่บ้านก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าตำแหน่งอื่นเลยนะคะ
นี่แหละนะ ไม่ว่าอาชีพไหนๆต่างก็มีความสำคัญเท่ากันหมด อย่าเอาอาชีพตัวเองไปข่มคนอื่น เพราะนอกจากจะไม่ทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นแล้วยังกดตัวเองให้ต่ำลงอีก
ครับคุณแม่ ผมจอดรถไว้ข้างทางแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็เดินมาเรียบร้อยแล้ว ครับ ยังไงฝากบาสมาเช็คให้หน่อยนะครับ ครับคุณแม่ ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ไม่มีรถผ่านไปบริษัทเราเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย
นี่นาย บอกรถฉันทำไมไม่ทราบยะนี่มันรถ BM นะไม่ใช่รถสองแถว
ใช่ กรุณาให้เกียรติรถหรู BMW คันใหม่ของเพื่อนฉันด้วย
หรือว่านายจะมาขายพวงมาลัย ไหนอะเอามาสิ ดีเลยฉันจะได้ซื้อมาแขวนรถฉันด้วย
กี่บีมแกก็แขวนอะไรพวกนั้นรถแกก็ดูไม่หรูหมดสิจ๊ะ เออฉันลืม
ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละครับ ที่ผมโบกรถคุณ ผมแค่จะถามพวกคุณว่าพวกคุณจะไปบริษัท LKT หรือเปล่าครับ
ใช่ มีอะไร
พอดีเลยครับ ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหม พอดีรถผมเสีย แล้วผมต้องรีบไปที่นั่น ผมจ่ายเงินช่วยค่าน้ำมันให้ก็ได้นะครับ นี่ครับ
300
แหม แค่นี้ยังไม่พอขัดกระจกรถฉันเลย
นี่นาย รถหรูของเพื่อนฉันไม่ใช่รถโดยสารหรือรถสาธารณะที่ใครจะมาขอขึ้นง่ายๆก็ได้นะ ทางที่ดี ฉันว่านายควรจะพัฒนาตัวเองให้เจริญเจริญ จะได้มีรถสักคันกับเขาบ้าง ชีวิตจะได้ดีกว่าที่เป็นอยู่นะนายนะ สู้ๆ
สู้ๆนะ ฉันเป็นกำลังใจให้ล่ะพ่อหนุ่ม
บาย
อะไรของเขา คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
นี่คุณคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
อ๋อ พอดีรถผมเสีย แต่ผมต้องรีบไปบริษัท LKT นะครับ
บริษัท LKT บังเอิญจังเลยค่ะ ฉันมีไปเสนองานที่นั่นเหมือนกัน ถ้าคุณไม่คิดอะไรมาก ไปกับฉันก็ได้นะคะ
ไปจักรยานเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไปเร็วคุณ คุณรีบไม่ใช่เหรอคะ
ก็ได้ครับ ไปก็ไป เออ นี่ครับ ผมช่วย
ไม่เอาค่ะ คุณเก็บเงินของคุณไปเถอะ น้ำใจเป็นสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ควรจะมีให้กันอยู่แล้ว ไม่ใช่แลกด้วยเงินทอง ไปค่ะ
เดี๋ยวผมปั่นให้ดีกว่าครับ คุณไปนั่งซ้อนน่าจะโอเคกว่า
เออ <laughs> ก็ได้ค่ะ ไหวนะคะ
ไหวครับ
ยังไงพวกคุณเตรียมเอกสารการเสนองานมาให้ครบถ้วนนะคะ
ค่ะ คุณออม
เชิญตามสบายเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวออมจะมาตามอีกทีค่ะ อ้อ ถ้ามีคนเข้ามาเพิ่มออมฝากแจ้งเขาด้วยนะคะ
มีคนอื่นอีกเหรอคะคุณออม ไม่ใช่มาเสนองานแค่บริษัทของบีมกับวาเหรอคะ
นั่นสิคะ บีมคิดว่าเสนองานครั้งนี้บริษัทของพวกเราจะได้งานกันทั้งคู่ซะอีก
ไม่หรอกค่ะ วันนี้มีทั้งหมด 3 บริษัท มีบริษัทคุณบีม บริษัทคุณวา และอีกบริษัทหนึ่งค่ะ ทั้งหมดต้องเสนองานแข่งกัน จะมีบริษัทหนึ่งที่ผิดหวังค่ะ
อ๋อ ค่ะ
งั้นออมขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ อีกบริษัทหนึ่งเป็นใครอ่ะ อยากเห็นหนังหน้าจริงๆ บีม หรือว่าสองคนนั้น คนใดคนหนึ่ง
นายมาเสนองานใช่ไหม
เปล่าครับ ผมทำงานที่นี่อยู่แล้ว พวกคุณมาเสนองานเหรอ
ใช่ งั้นถ้าไม่ใช่นาย ก็คงเป็นแม่สาวจักรยานคนนี้สินะ ที่เป็นคู่แข่งเรา
แบบนี้จะเรียกคู่แข่งได้หรอ พวกเราขับรถหรูมาเสนองาน ดีกว่าถีบจักรยานเน่าๆมันนะยายบีม
เธอจ๊ะ ฉันว่าเธอถอยไปเถอะจ้าอย่าสู้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงฉันก็จะเสนองานบริษัทนี้ต่อค่ะ
อะ แล้วแต่ละกัน เธอนี่มันพูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
พวกคุณจะพอกันได้หรือยังครับ กับการพูดจาไม่ให้เกียรติ พูดจาล้อเลียน ถากถางคนอื่นไปทั่วแบบนี้
พวกฉันไม่ได้พูดจาถากถางซะหน่อย พวกฉันเอาความจริงมาพูดล้วน
จริง อะ อย่างแรกดูง่ายๆเลย ระหว่างคนปั่นจักรยานกับคนขับรถหรูมาเสนองาน ใครน่าเชื่อถือกว่ากัน แบบนี้ไม่มีเงินหมุนบริษัทแล้วชัวร์
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ฉันปั่นจักรยานเพราะฉันสะดวกแบบนี้
ผมว่าที่คุณคนนี้พูดก็ถูกนะครับ ของแบบนี้เขาตัดสินกันที่ผลงาน ไม่ใช่คำพูดหรือยานพาหนะครับ
พวกเธอไม่รู้อะไร ที่พวกฉันกล้าลงทุนกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ก็เพื่อที่จะปูทางไปสู่ความสุขสบายในอนาคตไงจ๊ะ ไม่ใช่วันๆเอาแต่ใช้ชีวิตสมาถะ
บอกแบบนั้นไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหน สู้ใช้ชีวิตให้มีความสุข ตามความพอใจของตัวเองดีกว่า ไม่ใช่โอ้อวด อวดรวยอวดทุกอย่างเหมือนไม่เคยมี
ๆ ก็แล้วแต่พวกเธอก็แล้วกัน พวกฉันเตือนด้วยความหวังดี ไม่ฟังก็ไปแข่งกันซะให้มันจบ
งั้นตามนั้นแหละค่ะ
อ้าวท่านประธานคะ ได้เวลาเสนองานพอดีเลยค่ะ เชิญที่ห้องประชุมได้เลยนะคะ จะได้ดูรายละเอียดของแต่ละบริษัท
ท่านประธาน
ๆท่านประธาน
ครับ วันนี้ผมว่าผมเลือกได้ โดยไม่ต้องดูรายละเอียดมากหรอกครับ คุณออม
คะ
ท่านคะ คือว่าเรา
คุณครับ เดี๋ยวเชิญด้านบนเลยนะครับ ผมสนใจงานจากบริษัทของคุณ
จริงเหรอคะ
จริงครับ ไปครับคุณออม
เออค่ะท่านประธาน เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ท่านคะ ท่านคะ คุณออม คุณออมคะ คุณออม เฮ้ย แล้วแบบนี้บริษัทของพวกเราจะยังได้งานอยู่ไหมอะแก จะไปลองหน้านับขอเขาเสนองานดูไหมล่ะวางอีกทั้งที่หนึ่งเลยนะ
อุ้ยแต่ว่าพวกเราโมเยอะเลยนะแกท่านประธานคงจะเคืองพวกเราน่าดู ไม่น่าจะได้งานแล้วแหละ ไม่น่าจะได้งานแล้วแหละ
จบกันชีวิตติดหรูของฉัน จะทำไงเนี่ยรถฉันก็ต้องผ่อน
บริษัทฉันก็เหมือนกันไปไม่รอดแน่เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน